เลยขึ้นเหนือไปที่อุทยานแห่งชาติศรีน่านไปเจอหัวหน้าฉิมค่ะหัวหน้าบัณฑิตฉิมชาติค่ะเป็นยังไงบ้างคะหัวหน้า
อืม
ครับสวัสดีครับ ผมไม่ได้ทีมชาติครับง่ายๆครับ
สามนาทีนะพี่
ครับผมครับสามนาทีครับผมพูดครับ พื้นเพเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ครับอยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เด็กๆพ่อแม่ก็ให้ดูตอนสองทุ่มนะครับจะให้ดูเรื่องภารกิจของเจ้าอยู่หัวตลอดของท่านภูจิตแล้วก็ก็รักแม่หัวมาตั้งแต่นั้นแหละ แล้วผมก็ได้รับราชการแล้วก็ไปอยู่ที่จังหวัดน่านในปีสองพันสี่สิบหก ไปเจอบ้านเขาล้วนบ้านน้ำมีดโล้นเป็น เป็นเป็นเกือบเป็นพันไร่นะครับวิธีการเขาคือตัดต้นไม้ทุกต้นทิ้งหมดแล้วก็เผาทิ้งแล้วปลูกข้าวโพด นะครับวิธีการแค่นี้แหละแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เข้าไปนี่ เขาไม่รับเจ้าหน้าที่เลยเขาไม่เอาเลยเขาเกลียดมากเพราะเราไปจับกลุ่มเขาเพราะพื้นที่นั้นไม่มีทางที่จะคุยกันได้รู้เรื่องไม่มีทาง เห็นนี่เขาวิ่งหนีก่อนหรือเขาก็ด่าหรือเขาก็เอา หนักที่ยิงก็มี เอาเอาเอาตะปูไปใส่ล้อรถก็มีไปขอซื้อน้ำไม่ขายไม่มีก็นั่นไงในตู้เย็นไม่ขายไง เอาทำไงก็ไม่ขายก็กลับ ไปอีกไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปทุกวันทุกวันนี้เขาด่าเรื่อยๆด่าจนเริ่มด่าจนหามุกด่าแม่แล้วผมก็เริ่มพูดเรื่องเรื่องเรื่องอยู่หัวว่ามันมีทางออกนู่นนี่นั่น ก็ทำจากนั้นมาเกือบสิบปีจนเริ่มสำเร็จ แล้ว ผมผมตอนแรกไม่รู้จักอาจารย์ยักษ์ก็ดูในท่านในยูทูบไปดูหาวิธีศึกษาว่าจะทำยังไงก็ไปขุดนายเขา คือเขามีที่แต่ละคนประมาณเกือบร้อยไร่นะครับทำข้าวโพดต่อหนึ่งหลังคาเรือนนะครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่ปีที่หกถึงทุกวันเนี่ยมีป่าจังหวัดน่านโดนบุกรุกทางข้าวโพดหนึ่งล้านหกแสนไร่พี่น้อง เยอะมาก เยอะจริงๆนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็เป็นหนี้เป็นสินคนละสี่แสนถึงห้าแสนบาท จากการทำข้าวโพดผมกล้าพูดเลยไปดูได้เลยเพราะเมื่อก่อนไปทำข้าวโพดไม่มีหนี้สักบาท อันนี้ของจริงครับไปดูเลยผมกล้าพูดกล้าท้าต่อหน้าไฟเลยจริงๆ
เขาเป็นหนี้ธนาคารเลยนะ
ท่านพูดไหมล่ะครับ ก็คุยกับอาจารย์ยักษ์คุยกับอาจารย์ชุติตัวตัวทอทงนำหน้าแล้วกันแหละ ครับ ทีนี้ พอมาเจออาจารย์ยักษ์เสร็จปั๊บผมก็ไปเจอตัวจริงอยากไปหา เชื่อไหมจะเจอแกเนี่ยสามครั้งครับครั้งแรกไปรอแต่เที่ยงไอ้นุ้ยไอ้แตงพอดีไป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 รู้จักไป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  จนสองทุ่มแกออกมาแกเดินผ่านจิ้วอาจารย์ครับไม่มองผมสักตาเลย โอ้โหเล่นตัวมากคนนี้เล่นตัวมากไปไล่ไปวันหลังไปอีก ไปเฝ้าอีก มันใครวะมันโม้ชิบหายเลยมันทำได้นู่นนี่นั่นอาจารย์จะกลับสี่โมงเย็นเลยเหรอนี่ต้องสี่ โมงเช้าจะไปสักหน่อยเถอะไปดูของผมทำแกไปจริง ไปเจอจากป่าที่โล้นเป็นพันๆไร่ตอนนี้ ไม่โล้นเลยครับเป็นพื้นที่แค่ทำนาแค่สองร้อยกว่าไร่เอง ป่าสมบูรณ์น้ำค่ากลับมาชาวบ้านปลดหนี้ทุกบาททุกสตางค์ได้ตอนปีสองร้อย สองร้อยสี่สิบเก้าก็ห้าสิบเก้าปลดหนี้เสร็จปั๊บ ท่านทิบดีก็เห็นงานว่าให้มาแก้ปัญหาที่ศรีน่านก็มาเพิ่มภาระอีก เป็นหกแสนไร่ทีนี้ยิ่งหนักไปใหญ่เลยเพราะหัวหน้าเขาเพิ่งจับกุม จับกุมเขาติดคุกตายคุกก็มีคนหนึ่งเห็นเจ้าหน้าที่ยิ่งกว่ามานี่มานี่ แทบจะฆ่ากันนะครับ ผมก็ใช้วิชาเนี่ยไปคุยเขาเริ่มคุย เริ่มพูดเริ่มเจรจาเริ่มหาความ เอาคนที่หัวไวใจสู้แล้วไปพูดเขาจะมีคนมานั่งมองผมแบบแต่ว่าคนนี้ใช่ไหมผมจะเอาคนนั้นแหละไปดูงานที่น้ำมีดผมไม่ต้องไม่ต้องไปไปอบรมอะไรมากเพราะว่าให้เขาไปดูความสำเร็จจางเข้มเขาเจอเมื่อเขากลับมาเขาระเบิดเขาก็ เอาไปฝึกที่สตน กลับมาปุ๊บก็ทำเป็นต้นแบบเลยครับต้นแบบก่อนเสร็จปั๊บ ทุกวันนี้ที่บ้านวนาภัย กับห้าสิบสี่หมู่บ้านรอบกลางสีด้านเอาทุกคน เปลี่ยนทุกคนตอนนี้มีข้าวกินแล้วครับตอนนี้ มีข้าวกินทุกคน หลังคาเรือนละหนึ่งร้อยกระสอบผมกล้าพูดเลยข้าวภูฟ้าข้าวขาวภูฟ้าของพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานไม่ให้มันจะสูญพันธุ์แล้ว ผมได้ผมได้ได้ได้ด็อกเตอร์ปักที่เป็นผู้บริหารเรื่องข้าวไปช่วยไง
อืม
ตอนนี้ไม่ขายครับข้าวใครอยากได้มาเอาไปก่อนไปเผยแพร่ก่อน
ตกลงอาจารย์ยักษ์ได้ชิมยังเมื่อกี้
ไปแล้วก็ แต่ยักษ์เดี๋ยววันที่แปดเรามาให้กินครับ
<laughs> พี่ชิมเดี๋ยว ไออันนี้เอาไว้ภาคสองนะเอาไว้คุยแต่อยากรู้หน่อยว่าตอนที่เราไปจัดงาน
ภาคสอง อืม
ครับ
ในโครงการพลังคนสร้างสรรค์นะ
ครับ
ความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไงแล้วชาวบ้านเขารู้สึกยังไงอ่าเล่าบรรยากาศตรงนั้นให้ฟังนิดหนึ่ง
ตอนที่จัดงานวันนั้นนะครับ คนที่เข้ามาทั้งหมดนะครับเขาเริ่มมาเห็นแล้วว่าว่าว่าบ้านหลังเนี้ยมันมีข้าวจริงๆคือเมื่อก่อนที่ต้องทำไร่ทำไร่ข้าวโพดพันไอ้ร้อยร้อยไร่เนี่ยแล้วก็เอาเงินไปซื้อข้าวกินนะครับท่านเชื่อไหมทำไร่ข้าวโพดร้อยไร่เป็นหนี้ประมาณหนึ่งแสนบาทต่อปี เพราะอะไรเพราะเข้าเพราะเวลาเวลาเวลาเราซื้อของเนี่ยเราไม่ต้องไปซื้อนะครับมีคนมาจดเลยจะเอาปูนกี่กระสอบก็ไม่ใช่จะเอาปุ๋ยกี่กระสอบจะเอาอะไรเอาคูโบต้าไหมเอาไปก่อนสองปีมันต้องผ่อนเอาไปก่อนเลย
อืม
อย่างนี้เลยครับ
เจ้าหน้าที่ธนาคารด้วย
ใช่ครับ ทีนี้ปัญหาตอนนี้คือตอนนี้ชาวบ้านเขา เขาเป็นหนี้มากนะครับเป็นหนี้คนละห้าแสนเนี่ยที่ผมหนักที่ผมปวดใจสุดคือไปกับพี่พี่แป๊ะเนี่ยไปแล้วก่อนชาวบ้านบอกว่าหัวหน้าผมกู้มาแสนหนึ่ง
อ่า
แล้วผมไม่ได้ไปหาเขาเลยคือก็อยู่ทำมาหากินไป ไปสุดท้ายห้าปีเป็นหนี้อยู่หกแสนบาท ผมบอกตายแล้วแบบนี้คือเขาเอาต้นมาทบเอาดอกมาทบต้นทบดอกดอกทบต้นอะไรเขาไม่รู้ผมไม่รู้วิธีการเขาเป็นหนี้จริง มีคนเป็นหนี้เยอะสุดคือหนึ่งล้านบาทพี่น้อง ที่ไม่มีสมบัติสักอย่างอยู่ยังไงอะชีวิตคน
อืม
นี่คือปัญหาแต่ว่าผมบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องกลัวเอาข้าวกินก่อนเอาข้าวก่อน เอาข้าวเสร็จปั๊บเขาเลิกทำเขาเลิกทำข้าวโพดเป็นตอนนี้กันแต่พอปุ๊บเขามาอยู่ไว้ที่ห้าหกไร่เลย
ครับ
ทีนี้ไม่มีข้าวโพดไม่มียาครับ ลำห้วยที่ไหลผ่าน หมู่บ้านก็เริ่มมีปลากลับมา
อืม
เริ่มมีผักเริ่มทุกอย่างกินได้ทุกอย่างตอนนี้เริ่มมีความสุข
ครับ
น้ำก็มีปลูกพืชหลังนากินปลูกพืชหลังนามีไปปลูกถั่ว ถั่วถั่วดินลายเสือกิโลสองร้อยการเริ่มมีรายได้ขึ้นมา
อ่า ครับ
เริ่มเห็นคนเริ่มเห็นเห็นปั๊บก็มาดูงานกันดูงานเสร็จปั๊บก็ไประเบิดตอนนี้ระเบิดถึงพิษณุโลกเป็นลูกศิษย์จากนั่นแหละอุตรดิตถ์
อ่า อืม
ผมไปช่วยแต่ว่ามาช่วยเพราะว่าเป็นโควิดอยู่ตอนนี้ครับ
อ่าอุบไว้หน่อยอุบไว้หน่อยอุบไว้หน่อยฟังแล้วขนลุกมาก
ครับผมครับ
ค่ะ
เลยประเด็นนี้สำคัญมาก
จำ ค่ะ
ก่อนไปเนี่ยเป็นหนี้มากมายมหาศาล
ใช่ครับ
อืม
อ่า แต่พอโครงการนี้เข้าไปเริ่มมีหนทาง
แต่ว่าตอนนี้
ค่ะ
นะฮะแล้วก็สามารถปลดหนี้ได้เดี๋ยวช็อต
ใช่
ค่ะ
สองอยากฟังเรื่องชาวบ้านปลดหนี้ได้
ครับผม
ใช
ยังไง
ครับผม
่
เพราะ